อะไรนะ
ว่าเมื่อไหร่จะเสร็จ
<chuckles>
อ่ะ
อ่า
ห้าสี่สามสองอ่ะกับความ
อาจจะแค่จะถามว่าพี่เบลสวยขึ้น เอาอีกแล้ว
ค่ะ
เออ
เหมือนเดิมแหละค่ะ อาจจะอยู่ในชุดไทยที่ทุกคนชอบค่ะ
ไม่ก็ถามเรื่องจริงคือเบลเตรียมตัวจะไปแก้บนมาพอครั้งที่แล้วเราก็บนไปเพื่ออยากให้มันประสบความสำเร็จ
เราไม่ได้บนเลยค่ะ แต่เบล เบลแค่เหมือน เอ่อ ไหว้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อะไรอย่างงี้ค่ะ เพราะว่าคือ เอ่อ ละครพรหมลิขิตมี เอ่อ บุคคลที่อยู่ในประวัติศาสตร์จริงด้วย แล้วเราก็คือเหมือนต้อง คล้าย ๆ ว่าเราได้พูดถึงบุคคลเหล่านั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หลัก ๆ จะเป็นเรื่องของการทำบุญมากกว่า
เซอร์ไพรส์ไหมเบลกับแบบเรตติ้งที่มันพุ่ง
เรตติ้งขนาดนั้น
เซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ
ขนาดนั้น
คือ โอ้โฮ ไม่คิดไม่ฝันเลย คือตอนที่รู้แบบขนลุกไปหมดเลยอะค่ะ เพราะว่าเราไม่คาดคิดเนาะว่า เอ่อ จะได้รับการตอบรับตั้งแต่ อี พี แรกขนาดนี้ อันนี้ก็คือต้องขอบคุณอาจารย์แดงด้วยที่เหมือนปูเรื่องมา ก็คือคนที่เคยดูบุพเพสันนิวาสแล้วคิดถึง ก็เหมือนได้ดูละครต่อเลย รวมถึงตอนเนี้ยก็เริ่มมีเรื่องของพรหมลิขิตที่เป็นพุดตานเข้ามา ก็จะค่อย ๆ ซึมเข้ามาค่ะก็
สำหรับตัวเบลเบลคิดว่ามันจะสูงสุดได้เท่าไหร่
โอ้ เบลไม่รู้เลย
เท่าที่คาดไว้
เบลไม่กล้าคิดเลยอะค่ะเพราะว่ามันมี
เออ
ยี่สิบหก ตอนอะ <chuckles> ฉะนั้นคือ
โอ้โห ไม่จบธันวาเลยนี่
จบธันวาเลยค่ะ
เออ
ฉะนั้นก็ เอ่อ บอกอะไรไม่ได้ค่ะ แต่ว่าก็อยากจะให้ทุกคน เอ่อ สนับสนุนละครเรื่องนี้กันเยอะ ๆ เป็นละครที่ เอ่อ มีเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่ถ้าคนสนใจประวัติศาสตร์ก็จะได้รู้ รวมถึงมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเป็นไทย ทุกคนเห็นแล้วก็น่าจะแบบเหมือนกลับมาท่องเที่ยวประเทศไทยมากขึ้น เอ่อ เรื่องของอาหารอีกอะค่ะก็
หลาย
อยากจะให้ทุกคนแบบว่าดูกันเยอะ ๆค่ะ
หลายๆคนก็มองว่ามันอาจจะแบบเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับอาหารไทยแหล่งท่องเที่ยวอะไรเงี้ย
ก็เป็นความตั้งใจของทางทีมงานของทางผู้จัดด้วยอะค่ะ ที่อยากจะให้ละครไม่ได้มีแค่เรื่องของความบันเทิง แต่ว่าอยากจะให้มีอะไรพวกเนี้ยที่อยู่ในละครด้วย
หลายหลายคนชื่นชอบแบบอเจ้ากับพี่หมื่นอะไรเงี้ยกลับมาจิ้นอีกครั้งหนึ่งรู้สึกไงบ้าง
ค่ะ โอ๊ย ก็ขอบคุณค่ะ กลัวมากเลยนะ กลัวว่าแบบทุกคนจะเบื่อกันแล้วที่จริง แต่ว่าทุกคนก็ยังชอบกันอยู่ค่ะ
จริงๆเบลมีแนะนำมาว่าให้คนแยกแยะให้สาม character เพราะว่าเบลเล่นเป็นสามตัวว่า
คือมันไม่ เบลว่ามันไม่ค่อยยากนะคะ แต่ว่าถ้าคนที่ดูพุดตานอาจจะสับสนนิดหนึ่งว่า สรุปแล้วชีเป็นใคร ชีเป็นใครมาอะไรหรือเปล่า
เออ
ก็ เอ่อ รอติดตามแล้วกันค่ะ
เดี๋ยวมีเฉลยใช่ไหม
รอติดตามแล้วกัน <chuckles>
แล้วจริงๆตอนเบลเล่นเบลแบบว่ากังวลหรือว่ามีงงงมึนๆไหมว่าตกลงฉันเป็นใคร
เบลไม่งงไม่มึนค่ะ แต่ว่าเบลกังวลในบทที่เป็นแม่ เพราะว่าเบลกลัว
อ่า
<chuckles> เบลกลัวแบบคนไม่เชื่อ แต่ว่าเราอะก็คือต้องเชื่อตัวเองก่อนอันดับแรกว่าแบบฉันเป็นแม่ของ
เออ
เอ่อ พ่อเรืองพ่อฤทธิ์นะ ซึ่งก็เล่นโดยพี่โป๊ป ก็จะใช้สมาธิกันค่อนข้างเยอะเวลาที่ถ่ายทำอะค่ะ
มีส่วนในการ create เองไหมว่าถ้าอายุขนาดแม่เราต้องทำหน้า แต่งเอ้ยแต่งหน้าทำผมขนาดไหนแบบได้ออกไอเดีย
คือก็ช่วยๆกันกับทีมงานทุกคนค่ะ แล้วก็เหมือนปรึกษาทั้งผู้กำกับทั้งพี่หน่องด้วยว่าจะประมาณไหนดี รวมถึงมีการเวิร์กช็อปด้วยว่า เอ่อ เอ่อ เล่นเท่าไหนถึงจะพอดี อันไหนที่จะดูเกินงามความเป็นแม่ เราก็จะไม่
อ่า
ไม่ไม่ทำต่อหน้าลูก
เออเออ
แต่ว่าเราจะยังทำอยู่ต่อพี่ผินพี่แยมอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
จุดเด่นของคุณตาเห็นว่าจะมีแบบที่
มีใส่ใต้ต
จะมีขี้
ใส
า
แมงวันใต้ตา
ที่
อ่า
ค่ะใช
แมงวันเนาะ
ใช่ใช่
่
อันนั้นคือดีไซน์จากละครหรือว่าดีไซน์
วันนี้มาไหม
ก็คือเป็นเอ่อดีไซน์ตั้งแต่นิยายค่ะว่า
ใหญ่ไป
อ่า
อยากจะให้มีอะไรที่ดูแตกต่างไป แล้วก็อันนี้มันก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบรองน้ำตาแบบเป็นอาจจะผิดหวังอะไร
อ่า
เอ
อย่างงี้
อ่
อ
ค่ะเขามีความหมาย
า
อย่างหลายคนก็เลยแซวว่าเล่นสาม character ต้องได้สามค่าตอนนี้โอ้โหสามค่าตัว
สามตัว
มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้นแหละ
ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้ฉันจะเล่นเองเลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ ตอนแรก ก่อนหน้าที่เอ่อนานแล้วอะค่ะ คือก็ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นใครเล่นเป็นพ่อแม่ดี อาจจะเป็นรุ่นใหญ่ไปเลยไหม แต่ว่าคือ มันก็ไม่ได้อะสุดท้ายก็คือต้องเป็นตัวเราเล่นเองค่ะ
เพราะมันเป็นแค่เรื่องแค่สองปีผ่านไปไม่ได้ยี่สิบปี แค่มันสองปีผ่านไป
เอ้ย สองปีผ่านไปจนไปถึงยี่สิบมันก็จะ
จนถึงยี่สิบ
เออ
มีแบบเวลาที่ไต่ไป
ปี
แสดงว่าเราก็ได้สามสาม
สามสามคูณคูณค่าแรงคูณสาม
คือเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนต้องรอดูไปก่อนว่ามันมีเหตุผลว่าทำไมถึงต้องอย่างนั้น
อ่า
เพราะว่ามันยากมากแล้วก็เราต้องทำการบ้านเป็นแบบสามเท่าอะค่ะจากที่เหมือนเราเล่นละครเรื่องเดียว
เออเออ
อันนี้เราเหมือนเล่นเป็นหลายตัวมากอย่างเงี้ย
เออ
ถือว่าคุ้มค่าเหนื่อยไหมคะร้อยห้าสิบคิว
โอ้โห
เบลคิดว่าสิ่งที่คุ้มค่าเหนื่อยคือ feedback จากคนดูมากกว่า ที่แบบให้การตอบรับที่มันเกินคาด
เออ
เมื่อคืนมีแฟนละครนับว่าในโฆษณาค่ะ
มาก
ใช่มีแต่เบล
มีโฆษณาเบล เกินสิบ
ๆอ๋อแม่เบลก็นับค่ะ <laughs> ค่ะเอ่อก็ขอบคุณลูกค้าด้วยค่ะ
เออ
คุณลูกค้าผู้สนับสนุน
แล้วหลังจาก คือแล้วหลังจากเนี้ยค่ะตอนบุพเพก็คือแบบพรีเซนเตอร์มาแบบเยอะมากพอเป็นพรหมลิขิตมีติดต่อเข้ามาอีกเยอะไหมคะ
เพิ่มอีกไหมเพิ่มอีกไหม
มีเพิ่ม
โอ้
มี
ตรง
ย
เพิ่มค่ะ
ส่วนไหนเธอยังว่างอยู่หรอ
ต้องรอดูค่ะ
แสดงว่าลูกค้าก็ดิวล่วงหน้ากันไว้เลย
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้เกิด
ผลพลอยได้มาอีก
กับผลจอยได้กลับมาอีก
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ก็ก็ด้วยค่ะ คือความจริงเราต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆคนที่เชื่อใจเบลด้วยอ่ะ แล้วก็ให้โอกาสเบลด้วยอะค่ะ
นับได้ไหมอะตอนนี้ซีรีส์รวมทั้งหมดเท่าไหร่
กี่ตัวแล้วเนี่ย
ห้าสิบ
เกินสิบ
บ้าเหรอ
เกินเบลอย่า
เกิน
เหลืออีกสองเหลืออีกสองตัว
เบลอย่ามาบ้าเหลอจ้าอย่ามาบ้าเหลอ
เล
เจ็ดสอง
จ้า
เลขสอง
ตัวค่ะ
เหลืออีกสองครบ
ตัวถึงอย่างเงี้ย
เกินสามสิบ
เกินสามสี่
โอ้
เบลจะไม่ทำงานอย่างอื่นแล้ว
ตัวละห้าสมมุติว่าตัว
<laughs> เบลยังทำงาน
รับแต่พรีเซนเตอร์
ละห้า
อย่างอื่นอยู่ค่ะทุกคน
รับแต่พรีเซนเตอร์ไป
ไม่จร
ไม่งั้นพี่ถามเลยส่วนไหนที่มันยังไม่ได้โดนจับจอง
ิง มันมีค่ะ แต่ว่าต้องเอ่อให้ผู้จัดการแจกแจงให้ค่ะ
เออ
ซึ่งผู้จัดการไม่อยู่
ย่อยยังไงอ่ะย่อยยังไงแบบว่า
ค่ะ ก็อะไรที่ไม่ซ้ำนั่นแหละ
ผิว
แต่ว่าเบลก็ดูนะ เบลไม่ได้แบบรับทุกตัว คือตัวไหนที่มันอาจจะมีความทับซ้อน คือไม่ใช่แบบเป็นตัวเดียวกัน
อ่า
แต่ว่า เออ
ลายใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันเบลก็จะแบบปฏิเสธไป
จากพรหมลิขิตเพิ่มมาอีกกี่ตัวคะ
จากบุพเพ
ตอนนี้สอง ตอนนี้มีสองที่ที่ตกลงไปแล้ว
ก็คือช่วงละครออนก็จะไม่เห็นโฆษณาคนอื่น
<laughs> เขาก็มีของคนอื่นอยู
ก็คือ่แม่การะเกดฟาดเงียบ
เบลว่ามันอาจจะเป็นยุคที่ทุกๆสินค้าใช้พรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะ
ฟาด
ค่ะ ก็เลยเป็นโอกาสที่ที่ดี
แต่ก็คือก็ยังไหวอยู่
ได้อยู่ไหวอยู
ตั้งเป้าไว้จะโกยเท่าไหร่ดีครับปีนี้
่ ไม่ตั้งเป้าอะไรทั้งสิ้นค่ะ แล้วแต่โอกาสที่เข้ามาแหละ ก็อย่างที่บอกแบบเออเบลโชคดีที่เออทุกคนเชื่อใจเบลอย่างเงี้ยค่ะ
มีไปเดินสายโปรโมทต่างประเทศด้วยไหมว่ามีแฟนๆต่างประเทศที่ชื่นชอบพรหมลิขิตบุพเพมาตั้งแต่ก่อนหน้านั้น
ความจริงอยากไปมากเลยค่ะ แต่ว่าก็ต้องคุยกับช่องก่อนไม่แน่ใจว่าจะมีโปรแกรมอะไรหรือเปล่าค่ะ
Lucky in Game แล้ว
In Love ล่ะมาหรือยัง
Lucky in Love ล่ะ
ยังไม่ยังไม่อินอะไรทั้ง
อ่ะ
เบรกหน้าเบรกหน้าคว่ำเลย
สิ้นค่ะ
เบลเบลเชื่อไหมว่าบางคนเขาจะบอกว่า Lucky in Game แต่แบบอาจจะไม่ Lucky in Love
มันต้อง เชื่อเราแหม
อ๋อ แต่ happy นะ
มันจริงใช่ไหม
เบล เบลไม่รู้นะ แต่ว่าเบลก็ชิวๆอ่ะโอ้เพราะว่าชีวิตตอนเนี้ยถามว่ามีความสุขดีไหมก็มีความสุขดี
เออ
ถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีถ้าไม่ได้กระทบกับงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือคือมีเงินมันโอเคกว่ามีผู้ชายในตอนนี้ใช่ไหม
ก็ยัง
<laughs> อย่าใช้คำนั้นเลยดีกว่า
แล้วจริงๆแม่เราว่ายังไงบ้าง
คุณแม่ชิลๆเลยค่ะ ก็คือแล้วแต่เราแต่ว่ามันอาจจะชิลได้ไม่นานแล้วแหละ
แม่ไม่บอกว่า
ดูทรงแล้ว
เออไม่เพราะว่าเรา
หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้ว
จากอายุอานามอะไรนะ
หมายถึงว่ามีคนเข้ามาแล้วเหรอ
คุณแม่คุณ
ไม่ใช่
แต่ว่าก็เร่งๆอยู่แอบไกลๆเร่งๆอยู่ว่าเออมันจะต้องมันก็ต้อง
แม่เบลไม่เร่งหรอกแต่ว่าเบลอะก็เอออายุเท่านี้แล้วมันก็ต้องคงจะแบบได้อีกไม่นานอย่างเงี้ย
จริงๆเบลมองยัง
นี่
ไม่ไม่จริงหรอกไม่
ไงบ้าง
บิวให้เบลหันมาทางนี้ค่ะ
จริงหรอกคือ
จริงๆเบลมองยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไปรับขวัญหลานเรา
เอ
เออ
ลูกเพื่อนจากคนแล้วนะ
อ
จริงคือแบบเพื่อนมีลูกจนรู้สึกแบบเลี้ยงหลานเก่งมากอ่ะเออ
เออ แสดงว่าถ้า
แต่เบลเอาจริงเบลเห็นเพื่อนๆอ่ะมีลูกอ่ะเขาก็เหนื่อยกันมากๆเลยนะจนเบลเห็นแล้วเบลยังลังเลเลยว่าเอ๊ะหรือว่าแบบเนี้ยก็ดีแล้ว
เอา
เอ้า
คุยเป็นลางเหรอ
อ่ะทำไมทำไมอยู่ดีมันมีความคิดว่าเอ้ยจะมีหรือไม่มีหรือว่ามัน มีความกังวลขึ้นมา
คือก่อนเอ่อตอนเด็กๆก็มีความฝันมาตลอดแหละเราอยากจะสร้างครอบครัวของเราเองอะไรต่างๆโดยที่เราไม่ได้รู้รายละเอียด detail ไงว่าการที่จะเลี้ยงคนคนนึงมามันขนาดไหนแต่ว่าเราข้าม step ก่อนไหม
อ่า
อันเนี้ยมันข้าม step ไปนะ
เออ
ไปไกลแล้ว
ให้มีแฟนก่อน
ต้องหาคนข้างกายก่อนค่ะ
อืมแสดงว่าไปทำบุญก็คือไม่เคยขอเรื่องความรักเลยหรือว่า
เริ่มขอแล้วแม่เริ่ม
มี
ลองแล้ว
ขอแล้ว
พระแม่ลักษมียังพระแม่
ลองลองยัง
ไอโทรไหม
ลักษมียัง
ไอโทร
ไอโทรพระแม่ลักษมี about you
ไอโทรแล้ว
แล้วด้วยเหรอ
เอารูปใครเป็น reference
เออ
ไม่มี
อ๋อ
เอาเธอไม่ about you บอกเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็จิ้มมาให้สุ่มสี่สุ่มห้าเด้อ
เออ
ไม่รู้ไง ตอนนั้นก็คือไปไหว้แต่ว่าคือขอรวมๆก็คือขอเรื่องความรักความเมตตาอะไรรวมๆด้วย
อ่า
หน้าตาหน้าตา
แล้วก็ถ้า ถ้าจะมีใครก็อยากจะมีใครที่แบบโอเค
อ่า
ไปเลยจริงๆค่ะก็ไอไอโทรพาแม่แล้วต่อคิวอยู่
ขอไหมคะว่าขอ ขอภายในเท่าไหร่
ระยะเวลา
ต้อง
ระยะ
กำหนด
บอกด้วยเหรอ
เวลา
บอก
เบลเธอไม่ทำกันบ้านเลย
บอ
คงไม่ทำกันบ้านเลย
ก็ไม่ได้บอกเวลาเลย
เออ
<laughs> อาจจะสิบปีข้างหน้า
อ๋อเบล
<laughs> ล้อเล่นค่ะ
ยอมไหมพี่แจ๊ค สิบปี
ว่าเร็วๆนี้แหละเบล
เอ
<laughs> สาธุค่ะ
อ เขามันอาจจะมีคนมาแต่เบลอาจจะแบบไม่ได้มองเขาหรือเปล่า
หรือเบลกังวลไหมด้วยความที่เป็นเบลล่าด้วยแต่ก็รู้สึกว่า
ถ้าจะมีรักครั้งใหม่จะยังไงเงี้ย
เบลว่าคนอื่นกังวลในจุดนี้มากกว่าเบลอีก
เออ
เหมือนคาดเหมือนคาดหวังว่าคนที่จะมาคู่เราต้อง
<laughs>
เป็นยังไง
อะไรยังไง
เออซึ่งเบลไม่ได้ตั้งอะไรแบบขนาดนั้นเลยนะ แต่แค่แบบจิตใจดีแล้วก็เป็นเพื่อนคู่คิดได้อะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนไม่มีแนะนำบ้างเลยเหรอเบล
เลิกแนะนำ
เออเพื่อน
เพื่อนแต่ละคน
เพื่อนเลิกแนะนำไปแล้วค่ะ เรามันเล่นตัวเยอะไปหน่อยก่อนหน้า
เออ
เสียดายไหมเสียเสียดาย
แป๊บนึง
เสียดายไหม
ทำไมต้องทำสีหน้าขนาดนั้นด้วย
<laughs>
อันนี้คือจริต
ไม่เสียดายหรอก เพราะว่าช่วงนั้นมันก็ไม่มีเวลาจริงๆอะค่ะ
แต่คนก็กลับมาเชียร์กับพี่โป๊ปอีกนะ
เออใช่
อืม
ได้ไหม
ได้ไหมหรอ
ลุ้นได้ไหม
ไม่รู้
ไม่จริงพี่ถามนะ
แต่ว่าในละครอะได้แน่ๆ
จริงๆถามเรากับพี่โป๊ปเคยคุยไหมเพราะว่าเหมือนแข่งกันโสดด้วยกันน่ะ
ก็ขำๆดีค่ะ
นั่นก็
มันก็มีช่วงหนึ่งที่แบบเป็นแก๊งสี่คนอะ
เออ
เออ
มีเอ่อหมื่นเรืองแม่จันวาดด้วย แล้วเราก็มามองหน้ากันว่า แก๊งเรามันมีอาถรรพ์หรือเปล่าเดีย <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
เออตอนนี้เปิดเรื่องก็ไม่สดแล้วไง
ใช่ค่ะ ก็ให้เขานำไปก่อน
ตอนนี้ก็มี
โอเค
เออ
อุ้ย
โอเคเนาะ
ฝากด้วยนะคะพรหมลิขิตเดี๋ยวจะเปลี่ยนวันออกอากาศนะคะ เป็นจันทร์อังคารพุธนะคะ สัปดาห์หน้าค่ะฝากด้วย
เออโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ